ครับผมตอนนี้นะพี่ตีก็เอาปลาหมึกขึ้นอีกหนึ่งตัวครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะหันปากไปทางอื่นได้ไหมวะ ครับผมนี่นะครับตีมอนชัยนะผมยิ้มยิ้มแบบผู้มีชัยโอ้ ยเอามานี่เดี๋ยวหมึกหอมนะครับนี่นะหมึกหอมนะจ๊ะเห็นนะครับใสๆสดๆเลยนะครับหมึกหอมนะ เราตกไม่กินก็ต้องอาศัยเพื่อนนะครับช่วงนี้นะ นี่สวยไหมอุ้ยอุ้ย รู้สึกว่าหมึกแถวนี้มันชอบสีสดๆนะ
กี่พี่ตีจากตรงไหนอะจำได้ป่ะ
จำไม่ได้แล้วตีมั่วเลยบอก
ตรงหน้ารูเนี่ยมั้งรูที่น้ำไหลๆเนี่ย นั่นแหละนั่นแหละพี่ตีก็ไป
วันของเขานะครับผมวันนี้ตีอมรชัยนะมาเพื่อฆ่านะครับใครบอกเพื่อนผมตกปลาไม่แดก
ตกหมึกแดกกระจายครับ
ตกหมึกแดกกระจายครับผม
ตกใสเห็นยังงงอ่ะ
ตอนนี้นะครับกำลังขุดหมึกกันอยู่นะครับผม ก็ใช้เวลาไปครึ่งวันแล้วนะก็พอได้ตัวอยู่นะไต่นะ สักเกือบเกือบยี่สิบแล้วนะ ครับผมนะ ก็วันนี้ได้เพื่อนตีอมรชัยนะครับผมมาช่วยขุดนะป้ายยาไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับยังไงก็น่าจะเจ็บลึกอะงานเนี้ย วันนี้มามีโยมาหกตัวนะขาดไปสองเลยใช่ป่ะ กลับไปซื้อยี่สิบ เชื่อดิ ชีวิตมันคือการลงทุน ไม่เชื่อ ยังไงพี่เต๋
นะไม่เชื่อไม่เชื่อ
ไม่เชื่ออ่ะอย่าชวนแล้วอย่าถามนะขาเนี่ยเขาไม่ค่อยถามหรอกเขาแอบ search แล้วเขาก็ไป อุ้ยตายหินสิ คนอื่นก็หมึกเราหิน ขึ้นอีกหนึ่งตัวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูแบบใกล้ๆเลยนะนี่นะ สวยงามอีกแล้วนะครับผมนะนี่ไตเป้จัดให้นะครับ ครับผมตอนนี้นะก็หลังจากที่พวกเราได้ตกหมึกแล้วก็ตกปลากันมาพักใหญ่ๆนะตอนนี้เราก็จะมาทำอะไรครับไต ซาซิมิ
ซาซิมิ
ซาอะไรนะ
ซาซิมิ
ซาซิมินะครับ เดี๋ยวมาดูกันกินหมึกสดจะเป็นยังไงนะครับ เคยลองว่าหมึกสดๆอ่ะ เคยลองว่า
เคยเคยผมเคยแล้ว
เคยจ้ะ
ใช่
งั้นไม่ต้องกิน <laughs> จบไหม
เคยแต่ลืมไปแล้วอ่ะ
อ๋อโอเคเดี๋ยวให้กิน
เรามีสามตัวเล็กๆที่นับว่าน่ากิน
อ๋อมีมีการอย่างนี้ด้วยครับมีการตัวเล็กๆน่ากินเหรอไต
ใช่ ใช่เนื้อมันจะบางกว่าครับ
อ๋อจัดไปครับผม
ถ้าเรากินตัวใหญ่มันจะเหนียว
พูดแล้วเปรี้ยวปาก
ต้องได้ประมาณสักสิบกว่าตัวสิบตัว
โอ้โหนี่ดีนะเนี่ยเราตกได้ถ้ารอเพื่อนตีตกนี่โอ้โหสงสัยไม่ได้กินวันนี้ มาเดี๋ยวผมจะนั่งถ่ายทำสารคดีก่อนนะฮะ อันนี้เป็นหมึกหมึกสดๆเลยใช่ไหมครับไต
ใช่ครับ เป็นๆเลยครับ
อันนี้คือวิธีการทำหมึกนะครับ
ใช่ มันจะตายแค่ครึ่งตัว
อ๋ออันนี้ก็คือการแทงใช่ป่ะครับไต
ใช่ครับ ใช่ครับ บางคนไปซื้อที่แทงมันห้าหกร้อย
อืม จึ๊กเข้าไปตรงนั้นเลยใช่ป่ะครับ
ใช่ครับ
เคยพลาดที่มือตัวเองบ้างไหมครับไต ยังไม่เคยใช่ไหม
ยังยังสงสัยจะทริปนี้แหละ
คงไม่แทงมือไตบอกจะแทงมึงกันแล้ว <laughs> ถามอย่างนี้
มันจะที่ตายครับ
อ๋อพอแทงปุ๊บตัวเขาจะซีดใช่ป่ะครับ
พอแทงปุ๊บมันจะตัวมันจะขาวเลยนะ
ใส
อืม น้ำที่ใช้ล้างเราก็ใช้น้ำทะเลนะไตนะ
น้ำทะเลครับ ตกมาจากน้ำทะเลแล้วก็ต้องล้างน้ำทะเลเลยครับ
ครับผมอันนี้คือเป็นวิธีที่ถูกต้อง จะเอากลับไปล้างที่บ้านแล้วมานั่งกินในทะเลมันก็ไม่ถูกต้องนะแต่นะ
ถูกต้องครับ
โอ้ยใส่กลิกเลยนะ
จะดึงหัวออกก่อน
คือแบบถ้ามาเราไม่กินแบบนี้ก็เหมือนมาไม่ถึงใช่ไหมไตตอนนี้นะไตก็กำลังหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะครับผมดูแล้วน่าทานมากเลยนะ เขาบอกว่าถ้ามาแล้วไม่ได้ทานแบบนี้เหมือนมาไม่ถึงครับพี่ตีจริงวะ ส่วนนี้เป็นส่วนอะไรครับไต
ลูกกระตาครับ อันนี้ปากมัน
ลูกกระตา
นี่คือปากของมันครับ ใครไม่เคยเห็นปากหมึกดูได้นะครับ
โห ไอ้นี่ใช่ไหมที่มันกัดเนี่ย
ใช่เนี่ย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 แหลมแหลมเนี่ยครับ ตรงปลายมีด้นี่เลย
โอ นี่นะแล้วไอ้ดำๆนั่นแหละไต
นี่แหละครับ คือปากของเขาครับ
ไม่ใช่อันตรงเล็บไตอ่ะ
ตรงเล็บไต่นั่นคือขี้หมึกครับผม
<laughs> ว่าจะโดนไตแทงก็วันนี้
มีดคมไหมนะพี่
ป๋าบอกถือมีดอยู่นะ
ไอ้ดำๆนั่นคืออะไรไตบอกว่าขี้เล็บครับ ผมเองก็ไม่น่าถามไตเลยนะวอนจริงๆเลยนะ <laughs> อาจจะโดนหมกอยู่แถวนี้ได้นะครับผม เอาละตอนนี้เราก็ทำขึ้นมาทั้งหมดสามตัวนะเดี๋ยวเราต้องมาชิมกันว่าจะอร่อยขนาดไหนนะครับผมไตบอกว่าตัวเล็กเนี่ยเนื้อเขาจะนุ่มกว่าใช่ไหมไตจะบางกว่า
หวานกว่าบางกว่า
จะกรุบๆนะครับผมเมื่อก่อนไม่กินนะครับผมพอหลังจากครั้งที่แล้วที่ทานไปเนี่ยคือติดใจเลยหัวใจมันเรียกร้อง หมึกจ๋าหมึก
หัวใจเรียกร้อง
<laughs> หัวใจมันเรียกร้องนะหมึกจ๋าหมึกจ๋าอยู่เนี่ยเมียก็เริ่มสงสัยทำไมวันๆจ้องจะไปตกหมึกอย่างเดียวแล้วมีอะไรหรือเปล่าก็อยากจะบอกให้คุณแสงเดือนทราบนะครับผมว่าผมมาตกหมึกจริงๆนะนี่ดูบรรยากาศจะไปหาอะไรที่ไหนได้บรรยากาศอย่างนี้นะครับผมมีตังค์อย่างเดียวไม่พอนะต้องมีรถขับมาด้วยนะถึงจะมาได้ไม่งั้นอาจจะลำบากนิดนึงใช่ป่ะคุณตีคุณตีอยากจะบอกแฟนว่า
มาตกหมึก
นี่ เป็นไงสั้นๆแค่เนี้ย
ใช่ครับ ไม่ได้ไปไหนเลย
<laughs> นี่ไม่ได้ไปไหนเลยนะครับผม
อยู่ในเรือตกหมึก
จัดไปนะแล้วก็ตอนนี้นะครับเราก็จะมากินหมึกท่ามกลางสายฝนนะครับผมเพราะฝนเริ่มลงแล้วนะสมบัติอันมีค่าอะไรก็แล้วแต่เราก็ควรจะเก็บไว้ให้เรียบร้อยตอนนี้นะไม่มีอะไรมากนะครับผมก็ทหารกำลังเลาะมาหาเรานะ <laughs> ถ้ากูโดนยิงตายก็ดีแหละทหารแถวนี้แหละ
ฝนลงจริงนะ
ขอโทษนะครับ บริเวณนี้ห้ามทำการประมงนะครับ ไม่ได้ทำอะไรเลยครับ จอดเรือทำหมึกกินครับ อ๋อครับ ครับผม รู้อยู่ครับ
ตอนนี้ก็แล่ออกมาได้แล้วสองตัวนะครับนี่ ใส่พริกใส่พริกนะครับ นี่นะ แม่ใสจริงๆเลย กินหมึกกลางสายฝนมันจะอร่อยขนาดไหนตอนนี้นะครับหลังจากที่เราย้ายมาเพราะว่าฝนตกใช่ไหมพี่เต๋
ใช่ครับ
ตอนนี้เราก็มากินซาซิมินะครับผมนะฮะปลาหมึกนะปลาหมึกปลาหมึกของเรานั่นเองนะวางอย่างนี้ได้พี่น้ำจิ้มคว่ำก็ไม่ต้องกินกันแล้วครับวันนี้นะ นี่น้ำจิ้มน้ำจิ้มสูตรเด็ดเราเลยนะ น้ำจิ้มพอได้ปะ ไม่ได้ลองไม่ได้ดิกลับบ้านไปเดือดร้อนอ่ะนี่นะครับผมน้ำจิ้มนะครับของคุณแสงเดือนครับ
ได้ได้ได้
รสชาติเป็นไงพี่เต๋
เผ็ด
เผ็ดอย่างเดียวอ่ะ
ฮะเผ็ดกลมกล่อมกลมกล่อม
เออพูดได้ดีพูดได้ดีพูดได้ดีนะมันมีผลกระทบต่อการมาตกหมึกรอบหน้านะฮะ
อ่าน้ำจิ้มพี่เดือนนี่สุดยอดครับ
ว่าอยู่เป็นโอ้ตีมอนชัยอยู่เป็นนะครับตีมอนชัยอยู่เป็นนะ
อ่าถ้ามีรอบหน้าก็ขออีกนะครับ
นี่ แล้วคุณแสงเดือนบอกว่า ก็พวกคุณตีไปทานกันแล้วแล้วเราอยู่บ้านไม่ได้กินอ่ะ
อ๋อเดี๋ยวมีเอาไปเสิร์ฟถึงบ้านเลยครับ
นี่อยู่เป็นนะครับนี่นะนี่นี่หมึกของเราอ่ะพี่ตีไหนลองจิ้มสักชิ้นได้กินลูกตาโชว์หน่อยดิ
โอ้โหไม่ไหวอะครับโลตานี่ไม่ไม่ใช่ของถนัด
ทำไมอ่ะ
ฮะไม่เคยกินไง
โอ้โหนี่นะครับสดๆเลยนะครับผม อืม เป็นไงบ้าง
สุดยอดหวานครับเนื้อหวานน้ำจิ้มกลมกล่อม
โอ้โห อยู่เป็น
สุดครับฟิน
สุด สุดใช่ป่ะไต่ไต่จะมาชิมกับเราป่ะครับ
เอาเลยครับพี่ผมกินเบื่อแล้ว
อ๋อไต่บอกเบื่อแล้วนะครับ ครับผมเมื่อกี้ให้พี่ตีมอนชัยชิมไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็จะชิมเหมือนกันนะ
เอาเลยครับ
ผมจะเอาเป็นช่วงนี้แล้วกันช่วง บั้นท้ายเขานะบั้นท้ายใช้คำบั้นท้ายนะ
มันไทย
โอ้ยน้ำจิ้ม น้ำจิ้มคุณแสงเดือนนี่แซ่บจริงๆนะ อื้อหื
อืม เป็นไงบ้างครับ?
อ หวานกรุบ
เออหวานอ๋อน้ำจิ้มอร่อย
น้ำจิ้มอร่อยอร่อยจริงของอร่อยจริง อือ
อืม ของเขาดีจริง เงี้ย
อือ
อืม
ไฮไลท์ของวันนี้ก็คือการได้มาตกหมึกใช่ไหมพี่เต๋
ครับ
ตกเสร็จปุ๊บเราก็เอามันขึ้นมากิน
ครับ
ฟังดูโหดร้ายหรือเปล่าวะไม่เนาะ
หาอาหารน่ะครับ
อ่ามันเป็นมันเป็นเรื่องของการหาอาหารมาทานนะครับผมแล้วก็ได้มาทานของสดอะคือโอเคมากเลยนะ
อืม ใช่ ใช่
เนาะ
ใช่
สุดจริงนะครับ
สุด สุดครับ สุด
เขาบอกว่าถ้าไม่กินแล้วมาไม่ถึงเหรอ
อืม
เหมือนมาไม่ถึงเหรอ
มาทะเลอะ มาตกหมึกแล้ว มันก็ต้องได้กินหมึกสดอะครับ
เนาะ
ใช่ๆใช่ๆ
ก็คือมันเป็นความสุขของเราใช่ไหม ลูกเมียปล่อยไว้บ้าน
อา ตามนั้นครับ
<laughs> รอบหน้าจะไม่ได้มาก็อย่างนี้แหละมางั้นเดี๋ยวพวกเรามาขอตัวทานดีกว่านะหมึกนะหมึกสดๆเนี่ยแล่ออกมาอย่างเงี้ยคืออร่อยแล้วก็หวาน
ใช่
เนาะพี่ดีเนาะไม่เคยกินนะพอมากินแล้วมันติดใจ
ใช่ ครับ
เดี๋ยวเราขอลองหนวดหน่อยนี่หนวดหนวดจะหยึกๆอย่างนี้เลยนะอันนี้สดจริงๆนะเพิ่งแล่กันเมื่อกี้นะยังติดนิ้วอยู่เลยอะแล้วมันจะติดปากเราปะวะอุ้ยนั่นไงดูดเลย
ต้องรีบเคี้ยว
หืมไตนี่กลืนลงไปได้ใช่ไหมเนี่ย
ได้พี่ยังเคี้ยวก่อนนะ
<laughs> มันหนึบๆติดติดคอนี่อ้วกแตกเลย <laughs> นี่นี่นี่
เคี้ยวให้ละเอียดก่อนนะพี่
อืมต้องเคี้ยวก่อนกลืนอะ เคี้ยวละเอียดเลยอะก่อนกลืนอะ
เออเหมือนมันติดขอบขอบยังไงไม่รู้อ่ะ
อืม
หนึบๆอ่ะ กรุบๆอ่ะ อร่อยอ่ะ <laughs> สุดครับผม
โอเคครับ เดี๋ยวผมขอไปทานกับเขาด้วย
ได้นั่งดูอยู่ตั้งนานแล้วเกินน้ำลายไงอร่อยครับผมมา
เดี๋ยว ใช่ ใช่ น้ำลาย น้ำลายแตกฟองหมดแล้ว
ได้จัดไปใช้คำว่าน้ำลายแตกฟองนะครับ
โอ้โฮเจอน้ำจิ้มไปน้ำลายแตกฟองจริง
อือหือ อุ้ยแซ่บ ตีมอนชัยบอกแซ่บนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราขอตัวทานหมึกก่อนนะครับโอ้โหมาอีกแล้วนะครับผม ไซส์นี้สองร้อยตัวก็ยิ้มแล้วไต
เฮ้ย
บรรยากาศดีนะวันนี้นะพูดถึงคลื่นไม่แรงนะครับ ถือว่าดีมากเลยอ่ะ ตอนนี้นะผมก็ได้หมึกขึ้นมาอีกตัวหนึ่งครับคือใหญ่มากครับผม ใหญ่จนไม่สามารถอธิบายได้เลยว่ามันใหญ่ขนาดไหนอ่ะ
เอาให้ใหญ่ที่สุดในเรือเลยอ่ะ
<laughs> ปัญหาหลักตอนนี้นะครับคือเราอ่ะสวนน้ำนะครับมันเลยทำให้หนักมากนะครับอืม อุ้ยไต่ได้ใหญ่ว่ะ
จะไปงัดมาก ค่อยๆใช่ผมเสียดายผมเสียดายผมเสียดายนะ
ค่อยๆเดี๋ยวขาดนะไต่ ผมก็เสียดายครับผม ตัวใหญ่กว่าโยนิดนึงนะเพื่อนตีบอกนะครับ เออว่าส่วนน้ำมันได้ได้ได้หนักเนาะเออมันก็เล็กนี่ว่ะ <laughs> อ่ามาแล้วครับผม
อีกหน่อยอีกหน่อย
โอ้โหหันหน้าทางผมนะครับไต่นั่นเนี่ยนี่นี่เขาเรียกตักเป็นไต่เอาออกอีกทีอีกน้ำหนึ่งได้ไหม
<laughs> ไม่มั่นใจอ่ะ
โอ้โหเห็นผมอย่างนี้นะไม่เล็กนะครับนี่ เห็นผมอย่างเงี้ยไม่เล็กนะนี่เดี๋ยวให้ดูไม่เล็กนะจ๊ะเดี๋ยวก่อนปากทางไหนวะอ๋อเดี๋ยวก่อนหาทางไม่เจอนี่เห็นผมอย่างนี้ไม่เล็กนะครับนี่เห็นไหมหมึกจ้าหมึกหมึก <laughs> ตอกโคตรตอกย้ำเลย <laughs> หัวเรือสะดุ้งนะครับดอกนี้
หมึกครับหมึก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 
ครับผมตอนนี้นะพี่ตี๋อมรชัยของเรานะครับก็โดนหมึกขึ้นมาแล้วนะครับผมนะ
ไซส์นี้จะมีไซส์สามครับ
ฮะ
พันขนาดนี้เนี่ยดู
สามสี่สิบตัวโลนะ <laughs> เอาละครับผมเบรกไม่ยอมปิดนะแล้วบอกว่าใหญ่นะครับหมุนนี่ฟรีแปดรอบเลยเออปิดหน่อยมาแล้วว้ายนำมาไกลๆนั่นยอนะครับไม่ใช่หมึก <laughs> โอ้โห เอาไปไกลๆหน้าผมด้วยนะครับผม
ไม่เล็กนะครับ
นี่ผมไม่เล็กนะครับบัว อ่าโชว์กล้องหน่อยเดี๋ยวโชว์กล้องหน่อยผมไม่เล็กนะครับ โอ้ยเทียบกับตัวเมื่อกี้คุยกันไม่ได้เราคุยกันไม่ได้หรอก
เฮ้ย คุยไม่ได้อะไร
เฮ้ยไทย นี่สวยนะครับนี่นะหนีงานมาตกหมึกนะครับ
ทำไมวันนี้ตกได้เยอะจัง
อ่าอ่านี่นะครับผม
เอาไปถึงเงยหน้าหน่อย
สวยมากครับผมนะ อ่าไหนบอกกล้องหน่อยที่ความรู้สึกการได้หมึกเป็นไง
ฮะ
พูดหน่อยพูดหน่อย
เออ
พูดให้โลกรู้หน่อย
ก็ดีครับ มันก็ตืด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 
ดื้อ
ตืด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 นี่แหละ
ดื้อดื้อ ครับผมตอนนี้นะก็ได้ขึ้นมาถึงท่าเทียบเรือเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็เอาหมึกกับปลานะครับที่ได้ในวันนี้นะเอาขึ้นมาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับว่าเราได้อะไรกลับมาบ้างนะครับผมเดี๋ยวมาดูผลงานกันวันนี้เลยนะฮะ อันนี้จะเป็นสีขนเกาะนะครับไซส์ก็ประมาณ ประมาณไหนดีวะก็ใหญ่อยู่นะใหญ่กว่าสามนิ้วประมาณสี่นิ้วนะ ประมาณสี่นิ้วนะครับผมนี่ อันนี้เป็นสีขนเกาะนะครับ นี่นี่จะเป็นหมึกนะครับ หมึกนี่ตัวไม่เล็กนะจะเทียบไงดีวะอ่ะสามนิ้วแล้วกันเกินนะฝ่ามือนะ
ประมาณตัวฝ่ามือ
อ่าตัวฝ่ามือนะครับนี่นะครับ ไซส์เบ้งๆนะตัวนี้น่าจะเป็นใหญ่สุดนะครับผม
ตัวนี้บิ๊กเบิ้ม
บิ๊กบึ้มนะครับ ที่เหลือก็จะย่อมๆลงมานะครับผม ไอ้ที่เห็นยิบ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 ไม่ใช่อะไรนะไม่ใช่พยาธินะครับอันนี้เซลล์เขากำลังจะตายนะครับ นี่แล้วข้างล่างเราจะเป็นเสียดสีครับผม <laughs> หรือสีเสียดของเรานั่นเองนะจ๊ะก็สำหรับวันนี้นะครับเราได้มาสนุกกันนะครับโดยการตกปลาและตกหมึกนะครับก็ต้องขอบคุณไต๋เป้มากๆเลยนะครับผมที่พาพวกเรานะครับวนในวันที่หาหมึกและปลายากมากนะครับแต่ไต่ก็พาพวกเราวนจนแบบ
ครับผม <laughs>
เออว่ะ
ก็วันนี้ทุกเกาะแสมสารได้ไปหมดเลยนะ
ใช่ครับใช่ครับ
<laughs> ได้ไปหมดครับทุกเกาะแสมสาร
วันเดียวเที่ยวทั่วเลยนะแสมสารวันนี้นะครับถือว่าโอเคมากเลยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณทุกๆคนนะครับที่เข้ามาชมแล้วขอบคุณไต๋เป้นะขอบคุณเพื่อนตีด้วยนะที่มาปลดล็อกหมึกตัวแรกในชีวิตนะครับผมอ่า
อ่าอันนี้ตัวแรกเลยเหรอ
ใช่ตัวแรกในชีวิต
ใช่ตัวแรกในชีวิต
ครั้งแรกเลยเหรอพี่
ใช่
ใช่ครั้งแรกด้วย
ขวดขึ้นมาเป็นสิบเลยมั้งโอเควันนี้นะครับถา Happy Fishing นะครับขอลาไปก่อนนะจ๊ะยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะจ๊ะบาย